โอ้มาแล้วนะครับแคมเปญล่าสุดของคนเขมรคือเราจะต้องแบนไม่ให้มีภาษาไทยในราชอาณาจักรกัมพูเชีย เนื่องจากว่าเห็นแล้วมันเจ็บจี๊ดเจ็บใจเจ็บปวดรวดร้าวจริงๆเนี่ยไหนๆก็แบนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไทยแล้วลืมไปหรือเปล่าครับว่าเงินบาทที่พวกมึงใช้กันอยู่เนี่ยแน่จริงก็แบนเงินบาทด้วยสิกล้าหรือเปล่า ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเมื่อเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังถูกให้ความสนใจในสังคมของคนเขมรเขาย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสักหนึ่งวันที่ผ่านมานะครับมันมีอินฟูเขมรหลายคนเลยนะอยู่ดีๆก็ได้มีการจับมือกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับทำแคมเปญขึ้นมา1แคมเปญก็คือแบนตัวอักษรไทยคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันพวกเขาก็พยายามที่จะแบนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องไทยเป็นมาม่าไทยเป็นผักผลไม้ไทยแต่พวกเขาก็มีการถกเถียงว่าแล้วถ้าหากแบนพวกสิ่งของเหล่านี้เนี่ยพวกเราจะอยู่กันยังไงก็เลยมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปเจอว่าสินค้าไหนบ้างที่กัมพูชาสามารถซื้อได้แล้วก็ไป ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องไทยเป็นมาม่าไทยเป็นผักผลไม้ไทยแต่พวกเขาก็มีการถกเถียงกันว่าแล้วถ้าหากเราแบนสิ่งของเหล่านี้เนี่ยพวกเราจะอยู่กันยังไงล่ะก็เลยมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีสินค้าไหนที่คนกัมพูชาสามารถซื้อได้บ้างก็ไปเจอนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นก็ไม่ใช่ของคนไทยซึ่งนั้นเนี่ยก็ทำคลิปไปแล้วในตอนเช้านะครับเอาตรงๆเซเว่นเนี่ยแม่งของคนไทย 100% เจ้าของคือบริษัท CPO โว้ย แล้วก็มีการออกมาตอบโต้ของฮุนเซนด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าแจ๋วจริงก็ควรที่จะตัดน้ำมันกัมพูชาเลยระวังนะบริษัทปตท.จะเจ๊งไม่รู้ตัวเอาตรงๆนะครับนาคิดว่าถ้าประเทศไทยเราเนี่ยตัดไม่ส่งน้ำมันกัมพูชาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยปตท.ไม่เจ๊งหรอกแต่กัมพูชาเนี่ยรับรองนะครับไม่แน่อาจจะเกิดจลาจลขึ้นในทันทีเพราะแน่นอนนะครับตามสถิติแล้วเนี่ยน้ำมัน 99.99% ที่ส่งไปขายกัมพูชาก็คือมาจากประเทศไทยถ้าไม่มีน้ำมันจากไทยเนี่ยไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับว่าจะใช้ชีวิตกันยังไงอย่าบอกนะครับว่าจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเขมรโบราณอย่างที่ชอบเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับเรื่องการแบนอะไรที่เป็นของไทยเนี่ยมันก็มีแคมเปญเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างอย่างที่บอกในตอนต้นคือเราไม่ต้องการให้มีอักษรไทยอยู่ในราชอาณาจักรกัมพูชาเพราะเห็นแล้วมันเจ็บจี๊ดมันปวดแสบปวดร้อนมันทนไม่ได้ก็มีการเริ่มออกมาทำแคมเปญนะครับว่าถ้าในตอนนี้เนี่ยมีร้านค้าร้านไหนที่มีอักษรไทยแปะอยู่เราจะต้องแบนเราจะต้องไม่ซื้อเราจะต้องไม่อุดหนุนให้ร้านเหล่านั้นเนี่ยมันเจ๊งไปซะซึ่งหลักๆพวกเขาก็จะมุ่งเป้าไปที่ตลาดแถวๆปอยเปตซึ่งปอยเปตเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะตลาดมันก็จะคล้ายๆกับตลาดนัดแถวบ้านเรานี่แหละที่จะมีพวกร้านในประเทศไทยไปขายอยู่ที่นู่นนะครับต้องบอกว่าที่ร้านในประเทศไทยเราไปขายที่นู่นเนี่ยก็เพราะมีคนไทยเข้าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรกันที่นั่นเพียงแต่ในช่วงนี้ก็อย่างที่รู้กันคนไทยเริ่มทยอยกลับมาบ้างแล้วแต่ตลาดนัดเนี่ยยังคงเปิดตามปกติแล้วก็ยังมีร้านที่มีภาษาไทยเปิดตามปกติคนเขมรเนี่ยพวกเขาก็เลยไม่ต้องการให้ร้านที่มีภาษาไทยอยู่ในราชอาณาจักรกัมพูเชียเนื่องจากที่นี่เป็นประเทศกัมพูชาขายของก็ควรที่จะขายของให้กับคนเขมรแล้วตอนนี้คนไทยก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนอักษรให้มันเป็นภาษาเขมรซะคนเขมรเขาก็มีการทำแคมเปญเรียกร้องเอาไว้แบบนี้นะครับแต่สิ่งที่พวกเขาอาจจะลืมไปอย่างหนึ่งนะอย่างที่น้าบอกในช่วงแรกตอนนี้เนี่ยคนเขมรถึงแม้จะต้องการแบนสินค้าไทยแบนอะไรของไทยยังไงก็ตามแต่สิ่งที่พวกเขาอาจจะลืมไปว่าไม่น่าจะแบนได้นั่นก็คือเงินบาทไทยนะครับ เพราะเงินบาทไทยแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสกุลเงินที่คนเขมรนั้นนิยมใช้กันเป็นอย่างมาก ถึงขนาดปั๊มปตทเนี่ยรับเฉพาะเงินบาทกันเลยทีเดียว พูดถึงปั๊มปตทเนี่ยจริงๆมันมีดราม่าอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะเพราะล่าสุดเนี่ยปั๊มปตทมีนโยบายออกมา ถ้าคนเขมรไม่เติมน้ำมันในปั๊มก็ห้ามเข้ามาขี้นะครับแต่ว่านายเห็นว่าข้อมูลมันมีค่อนข้างจะน้อยก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปออกมาถ้าใครอยากจะฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเอาไว้กันละกันเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ทราบว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ออกแคมเปญว่าห้ามมีภาษาไทยในราชอาณาจักรกัมพูชาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกก็บอกว่าการที่เราแบนไม่ต้องการให้มีภาษาไทยในกัมพูชามันไม่ใช่การเหยียดเชื้อชาติเพราะคนไทยก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ร้านค้าที่ขายในกัมพูชาก็ควรที่จะเปลี่ยนอักษรเป็นอักษรเขมรซะเพราะขายในกัมพูชาคุณควรที่จะใช้อักษรเขมรถึงแม้คนขายจะเป็นคนไทยก็ตามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วสกุลเงินบาทล่ะเราจะเอายังไงเพราะถึงแม้เราจะแบนสินค้าทุกอย่างที่เป็นของประเทศไทยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเงินบาทยังคงเป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปอีกนานขนาดไหนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆแคมเปญนี้ถือว่าดีแต่คุณกล้าทำแบบนี้กับตัวอักษรจีนรวมถึงอักษรเวียดนามที่มีมากมายมหาศาลในประเทศกัมพูชาเหมือนกับตัวอักษรของประเทศไทยหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเข้าใจอยู่ว่าก่อนหน้านี้คงจะขายของให้กับคนไทยแต่ตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่นั้นเดินทางกลับประเทศกันไปหมดแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนอักษรเป็นอักษรเขมรเพราะทั้งคนขายและคนซื้อส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีแต่เขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วเงินบาทของประเทศไทยล่ะเราจะแก้ไขปัญหายังไงให้เราเลิกใช้เงินของพวกเขาได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเลิกให้มีภาษาไทยในกัมพูชาอาจจะพอทำได้แต่ถ้าให้เลิกใช้เงินบาทมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่แทบจะไม่รับเงินเรียวกันอยู่แล้วยิ่งเฉพาะตรงบริเวณปอยเปตใช้เงินบาทกันอย่างแพร่หลายซึ่งก็ควรจะต้องหวังให้รัฐบาลอย่างเดียวแหละที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าทำให้เรื่องมันแย่ไปกว่านี้เลยคนที่ขายของก็เป็นคนเขมรจะให้เขาไปเสียค่าใช้จ่ายให้มันมากขึ้นเพื่อที่จะเปลี่ยนภาษาเขมรมันก็ใช่เรื่องจากที่ตลาดมันเงียบเหงาขายของไม่ได้ก็จะยิ่งเข้าเนื้อไปมากกว่าเดิม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่อักษรไทยที่เห็นอยู่ทั่วไปในกัมพูชาอักษรจีนรวมถึงอักษรของเวียดนามก็มีอยู่เต็มประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราไม่น่าใจดีให้พวกเขาเข้ามาขายของที่ปอยเปตเลยตอนนี้กลายเป็นพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเข้ามายึดตลาดในเขมรจนหมดแล้วเผลอๆพวกเขาอาจจะเข้าใจว่าปอยเปตเป็นของพวกเขาซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในประเทศไทยไม่อนุญาตให้เขมรเราเข้าไปเปิดกิจการเข้าไปขายของแต่ในกัมพูชาประเทศไทยสามารถเปิดกิจการขายของเป็นเจ้าของร้านได้โดยอิสระเสรี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องเลิกใช้เงินของพวกเขาซะทุกครั้งที่เราใช้เงินของพวกเขาทุกครั้งที่เราซื้อของพวกเขา พวกเขาก็จะดูถูกเราทุกๆครั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเงินบาทนี่แหละถ้าเราเลิกใช้เงินบาทไม่ได้ก็จะโดนพวกเขาดูถูกไปตลอด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นด้วยกับนโยบายนี้เราเป็นคนเขมรเราขายของในกัมพูชาและเราขายของให้กับคนเขมรก็ควรที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ปอยเปตมันไม่ใช่แค่ตัวอักษรไทยไม่ใช่แค่เงินไทยแต่คนที่นั่นล้วนแต่พูดภาษาไทยไม่แน่ใจว่าตอนนี้พวกเขายังพูดภาษาเขมรกันได้หรือเปล่า ซึ่งพวกเขาแทบจะลืมกันไปหมดแล้วว่าพวกเขาเป็นคนเขมรและอาศัยอยู่ที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไปเช็คดูว่าร้านไหนที่เป็นร้านของคนไทยแล้วก็ขับไล่เขาออกไป ส่วนคนไหนที่เป็นคนเขมรก็ควรที่จะเปลี่ยนอักษรเป็นภาษาเขมรเพราะขนาดคนไทยพวกเขายังไม่อนุญาตให้คนเขมรไปขายของที่บ้านเขาเลย เราก็ต้องไม่อนุญาตให้เขาขายของที่บ้านเราเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราเขมรทุกคนควรที่จะหยุดใช้เงินของพวกเสียม แล้วผลักดันเงินเรียวของพวกเราให้เป็นที่นิยมมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นคนไทยทั้งนั้นแหละที่มาเปิดร้านขายของในกัมพูชา รัฐบาลเราอ่อนแออนุญาตให้พวกคนไทยมาขายของได้ ซึ่งก็รวมถึงพวกคนจีนแล้วก็คนเวียดนามด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าห้ามพ่อค้าแม่ค้าคนไทยมาขายของในกัมพูชา แล้วยกเลิกการใช้เงินบาทของคนไทยซะ ประเทศของเราน่าจะมีการพัฒนามากขึ้น เพราะถ้าพ่อค้าแม่ค้าคนไทยออกไปพ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรก็จะเข้ามาขายแทน และถ้าไม่มีเงินบาทเงินเขมรก็จะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยอันนี้เราต้องไล่พวกเขาออกไป แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรแล้วยังติดภาษาไทยเอาไว้ เท่ากับว่าพวกเขานั้นเป็นพวกขายชาติ ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆเลย ไม่พอใจกันทั้งประเทศที่เห็นภาษาไทยเนี่ยอยู่ในกัมพูชาแล้วก็รับกันไม่ได้นะครับ เห็นแล้วมันเจ็บจี๊ด เห็นแล้วมันเจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งเอาตรงๆหลังจากที่น้าได้เห็นแคมเปญพวกเขาแล้วเนี่ยน้าก็ภาวนานะครับ อยากจะเชียร์ให้พวกเขาทำสำเร็จได้โดยเร็ว โดยเฉพาะแบนเงินบาท คือน้าอยากจะเห็นพวกเขาเนี่ยเลิกใช้เงินบาทเหมือนกันนะ เพราะเอาตรงๆประเทศไทยเนี่ยเอาเงินบาทแบกกัมพูชามานานแล้วนะครับ คิดง่ายๆ ถ้าเขมรไม่มีเงินบาท แล้วใช้เงินเรียวกับใช้เงิน US เนี่ยโอ้โหรับรองเงินเฟ้อหนักแบบยิ่งยวดนะครับ เรียกได้ว่าตามประเทศเราไปแบบติดๆเลยก็ว่าได้ ก็สาธุกันแล้วกันนะครับ เลิกใช้เงินบาทเถอะกูขอร้อง แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ